ผัวเมียคู่หนึ่งเพิ่งจะเลิกกันได้เดือนเดียว
ค่ะ
มีลูกน้อยวัยสามขวบผัวเนี่ยขี่ซาเล้งคือมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพาลูกน้อยไปเที่ยวเล่นปรากฏลูกตกซาเล้งบาดเจ็บเมียรู้เมียมารับลูกไปโรงพยาบาลปรากฏผัวบอกอ้าวเธอพาไปแล้วทำไมเธอไม่พามาคืน
ค่ะ
บุกไปทวงลูกจากเมียปรากฏทะเลาะกันครับฉุนจัดถึงขั้นขับรถกระบะพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของเมียและญาติห้าคันรวดครับ
ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้
แจ้งตำรวจเลยรถแต่นะโอ้ยลูกเอ้ย
มึงลงมามึงตายรถ
มุงสิ
หยุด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 
โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งดู โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง
มึงอย่าลงมานะมึงลงมามึงตายรถ
เจ๊โทรก่อนเจ๊โทรหาหนึ่ง
เออมึงลงมามึงตายเนี่ย
อ่ะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่บ้านหลังหนึ่งพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายกระบะที่เห็นเนี่ยเป็นของผัวเก่าเจ้าของบ้านบุกมาทวงลูกสาววัยสามขวบแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมก็เลยโมโหครับขับรถชนบ้านเรือนชนมอเตอร์ไซค์พังไปห้าคันเนี่ยฮะ ซึ่งเจ้าของบ้านก็คือนางเพชรมาลีอายุ ยี่สิบสอง ปีก็บอกว่าผัวเก่าคนนี้อายุ ยี่สิบห้า เพิ่งจะเลิกกันแยกกันอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละก่อนเกิดเหตุครับผัวเก่าพาลูกสาววัยสามขวบนั่งรถซาเล้งเล่นอยู่ในหมู่บ้านแล้วรถเกิดอุบัติเหตุทำให้ลูกสาวเนี่ยตกซาเล้งบาดเจ็บ
เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาเมือย่างบ้านเพิ่นสิไปเบิ่งเอง แต่ว่า
เธอด้วยความเป็นแม่ก็พาลูกไปรักษาแล้วพากลับมาที่บ้านเธอ
อยู่บ้านมีเพิ่นกับพ่อสองคน เพราะว่าแม่เพิ่นก็ลงไปนอนอยู่
จนกระทั่งช่วงค่ำครับผัวเก่าจะมารับลูกแต่เธอไม่ยอมให้เพราะว่าเห็นว่าลูกยังบาดเจ็บ
สวนข่าสวนบักพริกน่ะจ้ะ บ่มีไผเบิ่งซอย หนูก็เลยว่าให้มันเซาก่อนให้มันหายดีก่อนค่อยมาเอาไป
ปรากฏผัวเก่าไม่พอใจฮะกระชากตัวลูกจนลูกร้อง
เพราะว่า มาเอาแต่ละรอบน่ะหนูก็บ่เคยห้ามว่า
แล้วหลังจากนั้นทะเลาะกันถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
บ่ให้เอาไปเด้อนี่ลูกกูบ่ให้เอาไปก็คือ
ปรากฏอีกฝ่ายเนี่ย ไปขึ้นรถกระบะ
ก็บ่เคยว่า
แล้วขับพุ่งชนบ้านชนมอเตอร์ไซค์ของเธอกับญาติเธอที่จอดอยู่หน้าบ้านรวมห้าคันก่อนที่จะหลบหนีไปครับ
มารอบนั้นล่ะ เพิ่นก็เลยดึงกระชาก หนูก็เลยว่าให้มันเซาก่อนให้มันหายดีก่อนค่อยมาเอาไป เพราะว่ามาเอาแต่ละรอบนั้นหนูก็บ่เคยห้ามว่า บ่ให้เอาไปเด้อนี่ลูกกูบ่ให้เอาไปก็คือก็บ่เคยว่า มารอบนั้นล่ะเพิ่นก็เลยดึงกระซากแขนลูกพอมันขึ้นรถได้เพิ่นก็ขี่รถชนเลย
อ่ะต่อมาตำรวจจับกุมนายโชคทวีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพักพร้อมรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุนะคะสภาพด้านหน้ารถเนี่ยคุณผู้ชมนี่กันชนพังมีร่องรอยเฉี่ยวชนชัดเจนนะคะนายโชคทวีสารภาพว่าก่อเหตุจริงเพราะไม่พอใจที่ภรรยาเก่าไม่ยอมให้พาลูกกลับไปรักษาตัวด้วยความห่วงลูกแล้วก็อ้างว่าโมโหด้วยที่ถูกทำร้ายร่างกายก็เลยก่อเหตุขับรถชนมอเตอร์ไซค์แบบนั้นเพื่อระบายอารมณ์ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นจะเอามาย่างบ้าน
เทือนี่เป็นเทือแรกครับแต่เทือมีแต่คำเบ้าใส่กันเอาครับ
อ๋อมีแต่ด่ากันซื่อๆเนาะอ๋อ แล้ววันนี้อยากขอโทษอีหยังบ่ที่เฮ็ดไปแล้วที่ขับตามขับหยังนั่น
จะขอโทษรถของคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องครับ
อืมยินยินยอมสดใสให้เพิ่นเนาะ
ครับ
อ่ะทีนี้นะคะคุณผู้ชมตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหาละค่ะทำให้เสียทรัพย์แล้วก็เบื้องต้นอนุญาตให้ประกันตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวต้องกลับมารับผิดชอบความเสียหายด้วยนะคะ
ครับ เอออ้าวถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยถ้าเห็นแก่ลูกอย่าทำแบบนี้เลย
เนาะ
นะไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ